เห็นด้วยหรือไม่ ใครที่มีบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ควรแจกเงิน 5,000 บาทไปเลย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ หลายคนก็ตั้งคำถามนะคะว่าทำไมต้องลงทะเบียนรับเงินเยียวยาในส่วนของลูกจ้างที่มีประกันสังคม เพราะเมื่อเกิดเหตุการณ์ในกรณีนี้ หลายคนที่ตกงาน บริษัทย่อมต้องนำส่งข้อมูลอยู่แล้ว ว่าพักงานหรือว่าเชิญออกทำไมระบบการจัดการหรือฐานข้อมูลคนทำงานถึงไม่อัปเดต แล้วรีบช่วยเหลือให้ทันท่วงที ส่วนคนที่หาเช้ากินค่ำมีบัตรคนจนอยู่แล้ว มีฐานข้อมูลอยู่แล้ว ช่วยเลยไม่ได้หรืออย่างไร เพราะบางคนก็ลงทะเบียนไม่เป็น หรือไม่มีเครื่องมือ แน่นอนว่าย่อมตกสำรวจ และไม่ได้รับการช่วยเหลือทำให้มีข่าวเศร้าๆออกมาให้เห็นกันมากมาย เห็นด้วยหรือไม่ ถ้าใครที่ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ให้แจกเงินไปเลยคนละ 5,000 บาท ซึ่งออกมาแตกต่างกันออกไปตามความเหมาะสม เช่น กลุ่มแรงงานในระบบกว่า 11 ล้านคน จะได้รับการดูแลผ่านสำนักงานประกันสังคม กลุ่มแรงงานอิสระจำนวน 16 ล้านคนกำลังเร่งดำเนินการผ่านมาตรการเราไม่ทิ้งกัน และกลุ่มเกษตรกร 10 ล้านคน ขณะนี้ก็ได้เริ่มทยอยโอนเงินช่วยเหลือแล้ว โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็เร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือ ทั้งนี้ยังเหลือกลุ่มที่ต้องได้รับความช่วยเหลือผ่านมาตรการเป็นตัวเงิน เป็นหลักก็คือ กลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนประมาณ 14 ล้านคน แม้ว่าส่วนใหญ่จะได้เข้ามาตรการช่วยเหลืออื่นๆแล้ว แต่ก็ยังมีอีกกว่า 2.4 ล้านคน ที่ยังเข้าไม่ถึงมาตรการช่วยเหลือของรัฐ และกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จจำนวน 1.7 ล้านคน ซึ่งกระทรวงการคลังก็กำลังพิจารณาแนวทางในการให้ความช่วยเหลือให้ประชาชนทุกกลุ่ม ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปพร้อมๆกัน ด้านนายอนันต์สุวรรณรัตน์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้ามาตรการเกษตรกรว่า เกษตรกรกลุ่มแรกจำนวน 8.33 ล้านคน โดยเมื่อนำมาตรวจสอบความซ้ำซ้อนกับทะเบียนฐานประกันสังคม ข้าราชการบำนาญ ข้าราชการและมาตรการเราไม่ทิ้งกัน จะเหลือเกษตรกรที่ได้รับเงินขณะนี้ประมาณ 6.7 ล้านคน ซึ่งทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.ก็ได้ดำเนินการทยอยโอนเงินช่วยเหลือเกษตรกรแล้วนะคะ ทั้งนี้ยังมีข้อติติงอีกนิดนึงว่า การแจกเงินอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุด แต่วิธีที่ดีที่สุดก็คือ การพักชำระหนี้ 100% ทุกรายการ ไม่ต้องจ่ายต้นจ่ายดอกอะไรทั้งนั้น ควรหยุดเวลาไว้ แล้วจัดสรรอาหารให้แต่ละครัวเรือน เพียงเท่านี้อาจจะมีประโยชน์มากกว่าการแจกเงิน เพราะบางคนก็สวมรอยมาเป็นคนเดือดร้อน ได้เงินไปใช้สนองความต้องการแย่ๆของตัวเอง ส่วนคนที่เดือดร้อนจริงๆ กลับไม่ได้รับการช่วยเหลืออะไรเลย นายอนันต์กล่าวนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ